ยังละบาน
โอ้ยคักคักคักไหน
จนได้ขานหา
แนวนี้สิเอิ้นว่าจังไดเนาะแนวนี้เนาะโอ้ยตัวนี้โอ้ยไอ้วิน
นี่เด้หนึ่ง
เฮ็ดมาเป็นกองทัพ
นี่ก็เห็ดได้ครับ
เรียงเลยจ้าคุณนะ
ครับดอกเห็ดกอ อย่าหันกระแมนบนหนึ่ง
แม่นเบิดเลยไอ้วินพี่
ไปนี่
พูดพูดพูด
สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินนะจ้า
ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกันตอนสายๆนะครับ โมงกว่าแล้วนะครับวันนี้กับบานวิ่งกับน้องหนึ่งนะครับวันนี้มาหาเห็ดอยู่พิกัดใดน้องหนึ่ง
วันนี้มาพิกัดบ้านน้องแปลกเนาะจ้า
ครับอยู่ในเขตตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันที่เท่าไรน้องหนึ่ง
วันนี้มาพอกันในวันที่24เนาะจ้าตรงกับวันศุกร์จ้าเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2566จ้า
ครับไปลุ้นกันเบิ่งนะครับสิมีเห็ดหยังเนี่ยครับ
ไปจ้า
เริ่มเข้ามาก็สิ เอาเบิ่งเห็ดก่อแดงกอใหญ่ก่อนนะครับ ทั้งไม้ลุมนี่นะครับหลังจากเมื่อวานครับไป เบิ่งเห็ดบดดอกใหญ่แล้วนะครับ เริ่มต้นเข้ามาก็
เห็ดกอจ้า
ก่อแดง
นี่ก็เห็ดกอใหญ่จ้า
แม่นบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ารังแตกๆใส่ละไอ้วินขาผมอยู่ใส่ เห็ดเกิดในหลุมตัวนี้
อีกบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้า
ผักเห็ดบดซะก่อนเนาะน้องหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวไอ้วินต้องเบิ่งอีกก่อน
ปากคาฟุกไปพอเนาะ
จ้า ดอกนี้งาม คุณน่ะ
เห็ดกอก็เริ่มลังแตกอีกแล้วครับ
แตก ก็ไงจ้ะ
ก็ใหญ่ครับ
โอ้ยขาอีก เงืดงาเลยจ้ะ
อะไรออกแล้วเด้อครับบานนี้ อะไรรอบสุดท้ายนี่ออก24พฤศจิกายนนะน้องหนึ่ง
จ้า
เห็ดบดก็พอเห็ดบดเห็ดดินก็พอเห็ดดินปีนี้
คิดว่าสุเห็ดไหลวินมัน กินได้หมดกินได้หมด
น้ำหมอกข้องแถเลยครับบาน ไปอีกหนึ่ง
ที่ไหนวินจุ่มงามนี่ เพิ่นก็เฮ็ดจั่งใดจ้ะ เจ้าของเพิ่นก็มี ตัวนี้สองไอ้วินเจ้าเฝ้า ตัวนี้ถือฆาตกรรมบ่ ขาหลุด
หน้าแลแล้วก็
กอใหญ่เนาะ ขาเพิ่น ยามแล้งนี่ขาบ่เห็นเลย
อากาศมื้อนี้ก็เริ่มเช้าหนาวแล้วเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ ฮ้อนแฮง เมื่อคืนน้องหนึ่งก็ฮ้อน
เห็ดเผิ้งบ่ทันเห็นอยู่เนาะ
จ้ะ
กอแดงแกงหวานนี่แหละครับ ก่อนกับหน้าแล
ตัวนี้เกิดคักเด้อจ้ะมื้อนี้ อู้ ตัวนี้ปวกเพิ่นนะวิน ตัวนี้ปวกบ่กินจ้า
เก่าในนี่นี่ ไม้ติดไม้ต่อก็เป็นเห็ดหน้าแลนำได้เนาะน้องหนึ่ง และทางหน้าน้องหนึ่งย่างครับ ไปเบิ่งนำกันครับ
นี่สิได้ขึ้นไปเบิ่งเทิงๆ นำแลนี่เนาะไอ้วินเนาะ
สิได้ขึ้นข้ามเต็นท์นำแล้วครับนี่ หน้าแลก็มาพ้อคือกัน ย่างมาแต่ฮ่มเห็ดกอก็ได้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
เผิ้งขาวดงนี่บ่ทันออกดอกเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
รอบสุดท้ายเผิ้งขาวดงก็สิยังอยู่เด้เนาะ
จ้า เดี๋ยวยังคือสิโปดอยู่บ่ ใครอยู่มื้อนี้วินเอากระบุงหน่อยมาอยู่
กระบุงใหญ่แล้ว
ขาไป นี่มันจะกี่มาว่า
เห็ดก่อแดงก่อใหญ่
จ้า มาลอยเกิดแต่เหิงใดล่ะนี่ สิได้เอาไปแกงแน่ๆ วิน
หอมดีเด้นี่ เห็ดละโงกน้ำหมอกก็ได้ ละโงกเหลืองนะน้องหนึ่ง
จ้า
ละโงกแล้วก็
กอใหญ่จ้ะ
สีตูม
เอาละโงกสมจ้า
โงกสีส้มครับ
จุ่มหนึ่ง
เก็บเห็ดละโงกแล้วทางนี้เห็ดหยังอีกน้องหนึ่ง ก่อใหญ่ก่อแดงบ่
จ้า ตัวนี้แดงหนา แดงหนาก็ออกโพดคือกันจ้ะ ก่อใหญ่จ้า โอ้ย ขาไป ผึ้งขาลายจ้ะ ตัวนี้ปล่อยเป็นเสื้อ ก่อใหญ่จ้ะ เห็ดก่อใหญ่จ้ะ พุ่นน่ะ อีกจ้ะ
ตัวงามเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ ก่อแดงก่อใหญ่เนาะ
จ้า อีกจ้า อุ้ย พุ่นน่ะ เห็ดปอยักษ์จ้า แต่ว่าแข็งดีขนาดจ้ะ พุ่นน่ะ ทางหน้าก็แฮงยักษ์พุ่น พุ่น พี่อีก พี่ โอ้
นี่เอาไปเฮ็ดน้ำพริก ย่างตำป่นก็ได้ กินกับแกงเห็ดบด เก็บมาเมื่อวานเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
รุ่นนี้ก็แกงใส่กันกับเห็ดบดเลย
จ้า น้ำแดงอองตองเนาะ
<laughs> หวานอมล่อมใส่กัน คู่ตูมงามครับ
ยังอีกได้อไอ้วิน ตัวนี้มาเป็นแฝดเลย มาตรงนี้วิน นี่แน่แน่แน่พี่ พี่ พุ่นอีกพุ่น
ใส่แล้ว
นี่
บ่พี่
เห็ดก่อก็เกิดหลายค่ะ ออกเลย จ้ายัง อุ้ยผมอยู่บ่เป็น10เปิ้นแล้วบ่ไอ้วิน
มื้อนี้ก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะน้องหนึ่ง
จ้า
มุ่งหมายมื้อนี้ก็ข้ามเต็นไปแล้วเนาะ
แม่นจ้า
อัปเดตพี่น้องหาเห็ดกอเห็ดนาแลมื้อนี้เป็นจังได๋น้องหนึ่ง
อุ้ย
หลายคือกัน
คักคือกันมื้อนี้ นะ
เดี๋ยวนี้ตูมละคำ
จ้า
ใหญ่เหมือนเดิมมื้อนี้
จ้า
ตูมเป็นมื้อนี้
จ้า
นี่นะครับบ้านนี้ขึ้นมาข้ามเต็นนะครับ ลักษณะหมองเพิ่นจะว่าห้อยเคียนี่ค่อนข้างหลายแห่งนะครับ บ่ได้ มาหลายมื้อ 2-3 มื้อแล้วค่ะจะนำเห็ดบดเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
2 มื้อเนาะเพราะว่ามื้อนั้นก็มาเก็บเห็ดกอกับเห็ดบดนำอยู่เนาะ
จ้ากำลังเริ่มออกมื้อนั้นเนาะ
แม่นดอกแรกของคำเต็น
พี่น้องเพิ่นจงจูมไว้ให้อยู่ไอ้วิน
และเล่มนี่แหละครับเจ้าถิ่น เล่มไปเรื่อยๆนะมันนี่น้องหนึ่ง
จ้าเอา
แสดงว่ายังออกหลายนะยังเหลือน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ยเพิ่นหูไปหาเห็ดบูดบ่
มันโงกแดง บานเบิดครับ รุ่นนี้นะสปอร์รุ่นลายนะครับ
ก่อใหญ่จ้า ผึ้งขาลายจ้า
ถึงละโงกถึงเห็ดกอถึงเห็ดเผิงเนาะมื้อนี้
จ้า
ก็
ตัวใหญ่จ้ะ
น้องหนึ่งเก็บเห็ดขาวดินบ่บัน
จ้า
หลายแห่งนะครับพุ่น เห็ดขาวดินก็ได้เป็นขาวๆอยู่ นะครับ
เก็บสุดขาเลย
นี่ครับ
เอามือสุดเอาเลย
ไล่เก็บมา เก็บซอยกัน ขาวดินเห็ดหน้าขาวน้ำหมอก จัดการ
จ้า ไปเลยเดี๋ยวจะไปตัดขา
หลายแห่งทางพุ่น
ใช่อยู่ไอ้วินเอากระบุงใหญ่มานำอยู่
ยามแลงนี่อึดอยากได้นี่
ที่จริงว่าสุดท้ายแล้วเก็บไปเนาะบัดนี้เนาะ
ขาวจนพูนครับมันเป็นสำลี เห็ดขาวดินมันขาวๆ
เห็ดกอใหญ่เบิ่งอีหลีหน่อย <laughs>
ใช่แล้วหนึ่ง
นี่เด้ ยังมันจิ้มอยู่นี่
อ๋อ
เป็นเห็ดทานจ้ะ
เห็ดก็สิเบิดละเด้อบาดนี้
เห็ดทานออกมาแล้วเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น ทานใหญ่อยู่ตรงนึง
แม่นจ้ะ
แกงหวานคือกันครับ ตูมกระตูมงามคักเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
แต่ว่าขาเพิ่นนั่นมันเป็นขาเน่าเด้ครับ
ขามันเป็นแบบนี้
ขาดำๆแนวนี้นะครับ นี่ซ่อมมึงสิบ่มียางเด้ครับถ้าเป็นยางเนี่ยเป็นเห็ดยางเนาะน้องหนึ่ง
จ้าเริ่มแตกกันแห้งๆแล้วเนาะ
หมุนขึ้นมาเลย
เอามีดจีมเลย
ฐานใหญ่ เห็ดดึกดำบรรพ์
อู้ไอ้วินเนี่ย
แดงหนาหนาซ้ำก็ยังเกิด แต่ก่อนเห็ดบดพุ่นเนาะ
จ้า
มานี่ต้องลงมาไม้ลับนะครับนี่ค่ะไม้ลับเนี่ยนี่จึงสิเหลือหลายเนาะหนึ่ง
เรียงเลยจ้าพุ่นนะ
ครับดอกเห็ดกอ อยู่หันกระแมนมันหนึ่ง
แม่นเบิดเลยวินพี่
ไปนี่
พุ่น พุ่นพุ่น
พุ่นโอ้ยพุ่นนะครับ พุ่นอีก
ตัวบานเอาใส่ไว้ในนี้นำแยกใส่กันเลย
นี่บนหนึ่ง
จ้า
เรียนเข้าแถว คักๆมันนี่ก็ได้ แต่หูพี่น้องหูนี่เบิดได้นี่นอนน้อง ครับ ดอกน้อยก็ยังมีอยู่นะน้องหนึ่ง
จ้าจุ่มเห็ดกอเนาะ นี่จ้ะ
ตุมุติมิ
ไอ้วินขาหลุด มันแข็งแฮงเนาะ
ตุมุติมิครับ แล้วที่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
จะลงงัวดิ
วิธีการเกิด กอใหญ่จ้ะ
นี่อีกวันหนึ่ง
จ้า
คาดว่าจะออกอีกโดนอยู่เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
สังเกตเบิ่งดินนะครับนี่ครับ ยังหน้าดินยังสุ่มอยู่เลยครับ นะ
ตัวนี้ดอกเต็ม โอ้ยเห็ดก่อก็ออกคักเห็ดหนาแหล่เห็ดแดงนะเห็ดขาวดินเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นเห็ดละโงกเห็ดทานเด้
<laughs> โอ้ย
เอาอีกน้องหนึ่งเอาอีกใส่ตาแล้ว
ยังไม่หมดจ้า เอาถึกอีหยังละวินโอ้ อ๋อ ขาใหญ่
ตัวนี้สี
ๆอุ้ย
โมนแล้วบ่น้องหนึ่ง นี่ครับก่อแดงแกงหวานกรอบๆหอมคือละมุดเฮิมนี่ครับ ตัวนี้ก็ทานคือกัน
<laughs>
เห็ดเผิงทานเห็ดเผิงดำครับ นาเลยข้ามเต้นก็กำลังเห็นเนาะน้องหนึ่ง
จ้า โอ้ยสิเต็มกระบุงใหญ่น้องหนึ่งบ่มัน
แสดงว่าออกเบิดสมองเลยครับนาเรียนี่เนาะ
จ้า
เกิดมาฮอดน้ำค้างทางแนวนี้เลยว่าน้องหนึ่ง
ทีมเฮ็ดนาเลียจ้ะพุ่นนะ
กลางแดด
โอ้ย
จนดอกโมน
กลางแดดจนแสบตา
นี่น้องหนึ่งนี่
ใส่ไอวินเอา
ตัวหน่อยมันจงนี่
น้องหนึ่ง จ้าเอาไปหันละ
เห็ดบดก็พอก้อนหมู นาเลยนี่ก็พอก้อนหมูเลยเด้อครับนี่ รอบสุดท้ายนี่เนาะ
จ้า
ตัวนี้จงไว้หนึ่ง
จ้า
นาเลียใหญ่เลยนะน้องหนึ่งนี่เนาะ
แม่นจ้า
เป็นนาเลียหน่อยนี่ตูมเพิ่นบ่น้องหนึ่ง ตูมก็งามขนาดอยู่ในหมู่ซุ่มๆนี่เนาะ
จ้าเยอะวินดอกหนึ่ง
ใช่
ตูมเพิ่น
เบิ่งไกลๆนั่นนะครับ ดินทรายยังติดอยู่หลังเพิ่นอยู่ครับหมุนขึ้นมา เห็นไหมครับ ย้ายไปเลยเนาะ
ตัวนี้ถือสังหารโหดจ้ะ
<laughs> ขาเจียลายครับ
พี่วิน อุ้ยตัวนี้
เป็นเงาเป็นกอเลย
ตัดทีเดียวเลยจ้ะ
นี่มันเนียนข้างๆกันเนาะ
จ้า
นี่ก็เห็ดได้ครับนี่
เฮ็ดอีหยังเลยเป็นก็ดีว่า
เห็ดหน้าแล้
เอ้ย
หมุนดินเพิงเลย
มันน่ะ จูมจ้ะ
คุณหน่อยเอาไว้ตรงนึง มีได้เนาะ
จ้า เฮวิน
ซึ่งพี่น้องก็เลาะหาเห็ดคือกันอยู่ครับหลายมื้อนี้เนาะ
จ้า เอา
จริงของแท้เลยครับ
เต็มกระบุงใหญ่พุ่นละมื้อนี้น้องนึงจังสิพาเมื่อ พี่วิน
ไหลเกิดแต่ยามใดเนาะม่วนแต่นำเห็ดบด <laughs> มื้อนี้ถือเป็นมื้อพักผ่อนนำเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ขึ้นเขาอยู่3 มื้อครับ เมื่อยหย่อนได้เนาะน้องหนึ่ง
อุ้ย
เพราะว่าไปไกลแฮงครับ
หล่าหน่อยวินเนาะ
แม่น
ลงมาเอาเบิ่งปลาลางน้องนึงว่าเฮ็ดหยังสิออก
เพราะว่าฝาลายคือผมถ่ายเบิ่งเมื่อวานเนาะ
โอ้ย
เพราะว่าถ้าลายเห็ดบดนี่บ่แม่นดอกเห็ดบดนั่นออกเลย
จ้ะ
นี่น้องหนึ่งได้บ่ดอกนี่
นี่เด้ไอ้วินนี่ใกล้ๆน้องนึงนี่
ได้ก็จะนอดก้นไปตา ดอกนี้แตกแถวเอาดอกแตกแถวก่อน มีมุมได้แน่น้องหนึ่ง
สิพาไปเบิ่ง
นี่หน่อย ฟาดมือไปอีก
นี่พาเราเลยเด้อค่ะ
เห็ดน้ำหมอกแนวนี้สิบ่มีหึ่นดอกเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะสิแซ่บด้วยจ้ะพี่น้อง
แต่ปกติเพิ่นยามฝนแดงๆสิหึ่นเด้เนาะ
จ้า อุ้ยไอ้วิน
นี่เด้น้องหนึ่ง
เฮ็ดมาเป็นกองทัพ <laughs> หลายแฮง
กองทัพเห็ด
กองทัพเห็ดเลยจ้า นี่เด้ไอ้วิน เนาะคันมาพอกองทัพเห็ดน้องหนึ่งก็สิเมียนเด้อจ้ะ
มีหยังละบาด
โอ้ยโอ้ยคักคักคักแหงวิน
จนได้ขานหา ครับ
โอ้ย พี่ไอ้วินมาสองดอกนี่ก่อน
พี่ ยายถอยหลังมาให้เบิ่งนะครับพี่ เบิ่งลักษณะการเกิดเพิ่นนั่นนั่น
จ้ะ ปาดเอาไว้กลัวหน่อยวินเนาะ มันนี่ก็สิเมาอีกแล้วจ้ะพี่น้องคะแนวนี่ เมาปันเฮ็ดบดล่ะ เอาเฮ็ดหยังเนาะคือเป็นเนี่ยอุ้ย
มันก็จนเน่าเลยเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เกิดห่มกอได้ครับนี่ใบใหญ่
เดี๋ยววิน
แดง
แนวนี้สิเอิ้นว่าจังไดเนาะแนวนี้เนาะ
กองทัพเห็ดเจ็บน้องหนึ่งเจ็บ
กะตามมาเลยจ้า อุ้ยขาขาอยู่เลิกอีกต่างหากได้วินดินทราย
เป็นสันเลย
จ้ะ พูนับดอกบ่ได้เลย
ประกอบอาหารนี่ก็ได้หลายอย่างคือกันได้เฮ็ดหน้าแหลเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แกงก็ได้ครับหนึ่ง ก็ได้
หนึ่งจำแจว
เอาไปย่างตำน้ำพริกก็ได้เนาะ
แม่นจ้ะ
ย่างแล้วก็ย่างหอมย่าง อันนี้ใส่น้ำกันตำน้ำกันนะครับ
โอ้ยไอ้วิน
เป็นไงล่ะน้องหนึ่ง กระบุง
<laughs>
ก็เพิ่งดำเพิ่งทานอีกเนาะน้องหนึ่ง
งามคือกันเนาะ
นี่น่าเห็นว่าน้องหนึ่งดอกหนึ่ง
ใส่ไอ้วิน อุ้ย
เป็นยังไงดอกเห็ด
ดอกเฮ็ดเป็นตะงึดแทงไอ้วิน มันน่ะ
หน้าแลตัวนี้จะเป็นหน้าแลด่างๆเนาะน้องหนึ่งเป็นจุด
จ้ะ ตัวนี้งามเลยจ้ะ กอใหญ่จ้ะ
ตูมก้อนใหญ่ครับ
เมาขาหัก
ตัดขาเลยวันนี้
นี่จ้ะ เกิดมาจังไดเนาะนี่เนาะ
เอาน้องหนึ่ง เฮ็ดหยัง
เพิ่งแดงข้ามจ้ะ
แดงขาห่าง แดงขามเลยกะ
เฮ็ดกอใหญ่จ้ะ
ทั้งพื้นนี้บ่น้องหนึ่ง
จ้ะ
ดอกงามๆใหญ่ๆ อันนี้นะครับ อีกห่มหนึ่งอยู่นี่ คาดว่าจะเป็นห่มสุดท้ายแล้วนะครับ ฮอดทางออกแล้ว พุ่นน้องหนึ่งอยู่ไหน พุ่นมีบ่น้องหนึ่ง
สามดอกจ้า
กอใหญ่กอแดงบ่
จ้า
นั่งอยู่ในห่มฝากกันอยู่นะครับ
ฮ้อนแดด
แต่ละคนอยู่ทางใด เห็นแต่หัวครับ <laughs> นี่ว่าน้องหนึ่งดอกเห็ด
นี่อะไรไอ้วินดอกเห็ด ดอกเห็ดได้นี่
เมื่อแต่อากาศเอาเนี่ย เสียงเพิ่นมาแล้วเนาะ อยู่นี่อีกบ่น้องหนึ่ง
จ้า
เสียงวิ่งวิ่งวิ่งมาแล้วนะครับ ได้เวลา 5 โมงกว่าแล้วเด้อนี่ ไป บาน พาออกเมือแล้วน้องหนึ่ง
จ้ะ
พุ่นนะครับ น้องหนึ่งถ่ายพุ่นครับ ประจำตำแหน่งแล้วครับ อยู่ทางออกพอดีนะครับ แนมไปก็เห็นไฮ่มันแล้วนะครับ ออกทางโนนทองนะครับมื้อนี้ ยังได้น้องหนึ่งผลงานเฮามื้อนี้
มื้อนี้ก็หมานคือเก่าจ้ะ
พุ่นนะครับ เห็ดกระตากลางกับกระตาใหญ่ท้องปุ้งเฮาเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ตาแรกนี่สิเป็นเห็ดแดงกอ เห็ดละโงกก็มีดอกหนึ่งบ่น้องหนึ่งอยู่นี่
จ้า
เห็ดเผิ้งขาลายเนาะ
จ้า
หน้าแลเอามารวมใส่พี้บ่น้องหนึ่ง
จ้า
กับเห็ดขาวดินนะครับ แยกแยะออกเนาะมื้อนี้น้องหนึ่ง เห็ดอันนี้เฮาเห็นดอกหนึ่งครับ เผิ้งแดง
เผิ้งแดงขามเนาะ หรือว่าเผิ้งขาเน่าเนาะ
เห็ดขาวดินก็มีอยู่นี่นะครับ ก็ยังหาเห็ดดินก็ยังสุดยอดความหมานแล้วก็มาตรฐานอยู่เนาะน้องหนึ่งมื้อนี้เนาะ
จ้า
ครับ สองตาคือเก่า เกือบสองตาอยู่เนาะ
จ้า เอาเนาะจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้วินก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ด มื้อนี้บ่ได้ขึ้นภูเนาะจ้าพี่น้อง บ่ได้ไปนำหาเห็ดบดเนาะจ้า มื้อนี้มานำหาเห็ดแดงกอเนาะจ้าเนาะ มาผูกพ้อเห็ดลังเหลี่ยจ้าพี่น้อง ออกใหม่อีกแล้วจ้า แต่ว่าก็หมานคือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง หมานขนาดเลยเด้ ตาหนึ่ง ตากลางนี่ก็จนพูนเนาะจ้า ตาใหญ่เฮาก็เกือบเต็มเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้า ถืกใจอย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินเด้อจ้า เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะ ว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาเห็ดหรือว่าหาอยู่หากินแนวใด พี่น้องสิได้ฮู้พิกัดแล้วก็สิได้เข้าหาเนาะจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาล่ะนะครับ พ่อแม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านนะครับ สำหรับการเข้าป่าหาเห็ดดิน เห็ดเผิ้งทั่วไปนะครับ มื้อนี้ ในวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2566 นี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ หาเห็ดหยังกะหมานอยู่นะครับ เห็ดบดเมื่อวานก็ได้หลายอยู่ครับ มื้อนี้เห็ดดิน เห็ดแดง เห็ดกอ เห็ดรวมทั่วไปนี่ก็หลายคือเก่านะครับ มื้อนี้ หมานๆ มาตรฐานวินคนหากินแหลกคือเก่านะครับ ก่อนจากกันมื้อนี้นะครับ ผมขอขอบบุญขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผม ขอบคุณทุกการกดติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการนะครับ ผิดพลาดประการใดตอบช้าบ่ทันใจก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านไว้นำนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้นะครับผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ผู้ขาทุกท่านนะครับที่เขามารับชมคลิปจงประสบสมหวังแต่โชคดีโชคหมาน อย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมากมีได้บารมียิ่งๆขึ้นไปนะครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบกันมื้อใหม่ครับ ไปน้องหนึ่งบ้านเฮา
จ้ากลับบ้านจ้ะ